สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Miss Nepjune ค่ะ
Like oopsie daisy 또 너의 시선을 뺏지. Like diamonds will be shining.
ก็วันนี้นะคะจูนจะมาแชร์เทคนิคการแต่งตานะคะสำหรับใครก็ตามที่มองว่าการแต่งตาเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะคะ คือเรื่องของเรื่องนะจูนอะ ไปแต่งหน้าให้ลูกค้าหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็จะได้รับ feedback จากลูกค้าว่าแบบเฮ้ยมันแต่งตายังไงมันแต่งยากมาก หรือแบบเฮ้ยมันเกลี่ยสีไม่ละเอียดไม่นั่นไม่นี่คือมันดูยากสำหรับลูกค้าหรือว่า คนที่แต่งตาไม่เป็นซึ่งอันเนี้ยจูนเข้าใจนะ คนที่เขาแต่งไม่เป็นคือแต่งไม่เป็นจริงๆนะทุกคน เพราะว่าบางทีอะ ลูกค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาให้จูนมาสอน คือจูนก็รับสอนแต่งหน้าใช่ปะบางคนอะให้จูนมาสอนแต่งหน้าอย่างเงี้ยรองพื้นกับสีผิวเขาอะยังมีความผิดเบอร์กันเลยอะไรอย่างงี้เนาะก็วันนี้นะคะจะมาแชร์นะคะ เทคนิคแต่งหน้าง่ายๆสำหรับคนที่ ไม่มีอุปกรณ์แต่งหน้าคือแห้งมากกับคนที่มีอุปกรณ์ <laughs> คือมีทุกอย่างแต่ฉันแต่งไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวจะมาแชร์ทั้งสองแบบเลยนะคะว่าถ้าไม่มีอุปกรณ์แต่งตายังไง และมีอุปกรณ์แต่งตายังไง เดี๋ยวจูนจะแบ่งครึ่งหน้าอย่างนี้นะ อันนี้ไม่มีอุปกรณ์ อันนี้มีอุปกรณ์นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าวิธีแต่งง่ายๆแต่งยังไง ออกงานได้แน่นอนวิธีนี้เจอกันค่ะ เริ่มจากอย่างแรกนะคะ ลงรองพื้นก่อนเนาะก็วันนี้นะคะ จูนจะใช้ Estee Lauder นะคะ ในการลงรองพื้น เราจะข้าม step ใด ๆที่ไม่ได้แบบ จำเป็นมากเนาะวันนี้ เพราะว่าเราจะมาโฟกัสที่ตานะคะ วันนี้ยืนแต่งเลยนะทุกคน <laughs> ขี้เกียจลากโต๊ะมานั่ง ค่ะฟองน้ำอันนี้นะคะของ Makeup Store เนาะ ในดวงใจนิ่มมาก รู้สึก คือฉันทำลูกค้าหลับไปเพราะฟองน้ำนี้หลายคนแล้ว บอกเลยนะคะ มันนิ่มแบบ บางทีมีฟองน้ำหลาย ๆ ประเภทอย่างเงี้ยที่แบบ มันแข็งอะมันแข็งข้างในอะ เรารู้สึกแบบ ลูกค้ารู้สึกโดนกระแทกตลอดเวลา นะคะอภินิหาร Estee Lauder หน้าก็คือแน่น จูนอะชอบให้ฟองน้ำคนที่ใช้ฟองน้ำอะเราอยากให้หน้ามันแบบเงาเงาวาวๆอย่าง Estee อย่างเงี้ยมันดู matte ไปใช่ไหมคะจูนอะชอบให้แบบฟองน้ำอะมันมีน้ำอีกนิดนึง ให้มันแบบหมาดๆคือไม่ต้องบีบจนแบบแห้งขนาดนั้น มันก็จะทำให้หน้าเราดูแบบเงาเงาอย่างนี้เนาะ ไม่ดู matte มาก ด้วยความเป็น Estée คือ texture เขาจะค่อนข้าง matte อะค่ะ แล้วก็ ยิ่งลงแป้งไปอีกจะยิ่ง matte เพราะฉะนั้นก็เลยใช้เทคนิคนี้นะคะในการ ลงรองพื้นของจูนนะคะ เห็นปะหน้ามันก็จะเงาเป็นไฮไลท์เห็นรอยเงาอย่างเงี้ย แป้งนะคะจูนจะใช้ของ
มันก็จะสวย
Hourglass เนาะในการลงแป้ง มันจะมี finishing powder อยู่ตรงนี้เนาะ ต่อมาจูนจะหยิบ palette ของ Merrezca นะคะ คือ 2 ตัวนี้เนาะเพราะว่าจูนคิดว่ามันเป็นสีค่อนข้างจะ basic มากๆและอันเนี้ยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจูนจะใช้ตลับนี้เนาะ น้องคนนี้นะคะ ก็คือเป็นตลับชื่อเบอร์2 All the Feels นะคะ อันนี้คือมันเป็นสีโทนแบบโทนเอาไว้ออกงานหรืออะไรอย่างนี้เนาะก็เดี๋ยวจะใช้ตลับนี้กันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่จูนจะสอนจูนจะสอนฝั่งนี้ก่อนเนาะสำหรับคนที่มีอุปกรณ์แต่งหน้าครบอุปกรณ์ในที่นี้ของจูนก็คือพวกแปรงฉันมีแปรงเป็นเซตคือแบบแต่งก็ยังแต่งไม่ได้นะคะ ก็คือยังมีแบบเอาสีมันเกลี่ยแล้วมันไม่ smooth เกลี่ยแล้วยังเป็นก้อนหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไงสำหรับคนที่มีแปรงนะคะ จูนคิดว่านะคะ น่าจะมีแปรงประมาณนี้เนาะก็เป็นแปรงหัวแบนอันนึงแล้วก็เป็นแปรงพู่ๆอย่างนี้นะคะ จูนเชื่อว่าคนที่อุปกรณ์น่าจะมีเนาะ นะคะ ก็เดี๋ยวจูนจะเริ่มนะคะ สีนะคะที่จูนจะเดี๋ยวจูนจะเริ่มเลยเนาะก็คือสีที่จูนจะใช้นะคะ ก็จะเป็นสีนี้ ใครที่มีตลับคล้ายๆกัน อันนี้มันจะเป็น basic สีเลยที่มัน จูนว่าถ้าใครที่จะเริ่มแต่งหน้าอันเนี้ยมันน่าจะไปได้ง่ายนะคะ สีโทนประมาณนี้ไม่จำเป็นต้องตลับนี้นะ เอาโทนประมาณนี้นะคะ สีที่จูนจะใช้เนาะก็คือสีนี้ สีนี้เนาะแล้วก็สีนี้ นะคะขยับมาตรงนี้ แล้วก็มาเข้มนะคะ1 2 3 4สีตรงนี้เนาะโอเค เริ่มเลย ปาดตามที่จูนบอกเลยค่ะ ก็คือสีนี้ก่อนเลยอันแรก ปาดไปที่หัวตานะอันนี้ เห็นสีไหมทุกคน โอเค สีที่สองนะคะ ที่จูนบอกก็คือสีนี้ ค่ะ เทคนิคง่ายๆก็คือการไล่โทนสี ปาดไปเลยค่ะ เราใช้การปาดอย่างเดียวเลย สีที่สามก็คือสีนี้นะคะ สีสามสีแรกจะเป็นสี shimmer จูนใช้แปรงอันเดียวเลยนะจูนไม่ได้เปลี่ยนแปรงนะ แต่ว่า เราแค่ทำให้มันแบบ ไอ้นี่ก่อน ให้มันดูแบบ เราแค่แต้มสีที่มันอ่อนก่อนนะคะ แล้วก็สีสุดท้ายคือสีนี้ จะเป็นสีปลายตา สีปลายตาถ้าเผื่อใครชอบหาง wing นะคะ แบบ wing ขึ้นอย่างนี้ ก็แต้มเฉียงไปหน่อยนะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากได้ตากลมๆ ก็แต้มให้มันเป็นจุดเล็กๆ เป็นแค่แต้มช่วงกระบอกตาก็พอค่ะ แต่เดี๋ยวจูนจะวิงหางตาเนาะ ก็คือจะแต้มเฉียงอีก โอเค ทีนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นการไล่ระดับสีของ Eye Shadow เรียบร้อยนะคะ ง่ายมาก step ต่อไปคือง่ายมาก ก็คือเอาแปรงพุ่มอย่างเงี้ยทุกคน blend ตานะคะ ก็คือค่อยๆเกลี่ยจากหางตาเข้ามาตรงหัวตาเนาะ ก็ค่อยๆ blend ไปค่ะ เห็นปะ มันก็จะเริ่มแบบ ผสมสีกันแล้ว แล้วค่อยๆมาหัวตานะคะ ไม่ต้องกลัวเลอะนะคะ ถ้าเลอะก็แค่แบบปาด อาจจะเพิ่มสี shimmer เข้าไปที่หัวตานิดนึงก็ได้ มีเกินมานิดนึงใช่ไหมคะ แล้วก็ ปัดปัดออก รูดออกนิดนึงนะคะ เพราะเดี๋ยวตอนจบอะค่ะ ก็ต้องเอาพวกแป้งพวกอะไรเงี้ยมาเก็บอยู่แล้วเนาะ เก็บเพิ่ม แต่ว่าถ้าใครยังไม่ชินในเรื่องแต่งตานะคะ อยากจะลงสีที่มันเข้มเนาะ ก็สามารถที่จะลงตาก่อนก็ได้นะคะ เราค่อยลงพวกรองพื้นไม่ผิดนะ ลงตาก่อนได้เลยนะคะ เพราะว่าบางทีอะคนบางคนแบบ แต่งไม่เป็นหรือว่าอายแชโดว์มันมีฝุ่นค่อนข้างเยอะแล้วเราเคาะออกไม่หมดอย่างเงี้ย มันก็จะร่วงกราวลงมาใต้ล่างตาตรงนี้ มันก็จะทำให้ดูแบบเลอะเทอะเนาะ โอเค อันนี้นะคะ จูนก็โชว์นะคะ จูนให้ดูใกล้ๆนะคะ ให้ดูใกล้ๆเนาะตรงนี้ นะคะ ให้ดูใกล้ๆเลยว่าเป็นยังไง สีเนี้ยออกงานได้ทุกงานทุกคน เลิศมาก อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคนที่มีอุปกรณ์นะคะ มีแปรงเป็นเซตทุกอย่างเรียบร้อย แต่ฉันไม่รู้จะทำยังไงในการแต่งสีตานะคะ ก็คือใช้อุปกรณ์แล้วก็สีแต้มไปที่อย่างที่จูนบอกไง อาจจะใช้อุปกรณ์น้อยหน่อยแต่ว่า เริ่ม beginning อะเนาะก็ค่อยๆไปอย่างนี้ละกันค่ะ เดี๋ยวต่อมาจะเป็นฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะสำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์ใดๆเลย ฉันมีแค่อายแชโดว์กับแปรงที่เขาให้มาเท่านั้นถ้วน แปรงที่เขาให้มาส่วนมากก็จะเป็นแบบ หัวสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยกลมๆมนๆกับอีกอันนึงก็คือเป็นแปรงที่คู่ออกมาเนาะ มีเท่านั้นฉันจะทำอย่างไรนะคะ คุณคิดว่าทุกคนมี cotton bud <laughs> ในบ้านนะคะ คุณก็จะใช้ cotton bud เนี่ยแหละในการ แต่งตาของเรา ทุกคนใช้สีเดิมเลยนะ สีเดิมเลย ก็คือ 1 2 3 4 ที่จูนแต้มไปเมื่อกี้นะคะ อ่ะ จูนจะแต้มแล้วนะ สีแรก เทคนิคเดิมเลยค่ะ ใช้การใช้ cotton bud นะทุกคน เวลาเราแต้มอะค่ะ เราจะไม่ขยี้นะ เพราะว่าเนื้อ cotton bud ค่อนข้างหนัก มันไม่เหมือนแปรงที่มันเบา เราสะกิดสีนิดเดียวมันไม่ได้ทำให้สีของ palette มันแตกนะคะ หรือชำรุด แต่ถ้าเผื่อทุกคน แบบบี้เยอะมันจะควักสีขึ้นมานะ โอเค แต่นิดเดียวพอค่ะ แตะแค่เนี้ย เบาๆเบาๆ แล้วก็หมุนแปรงเล็กน้อยเบาๆนะคะ แต้มที่หัวตาเลย เสร็จแล้วสีที่สอง สีที่สามสีตรงกลางนะคะ cotton bud อย่างที่จูนบอกเนาะว่าเนื้อเขามันจะหนักนิดนึง นะคะ ก็ เวลาแต้ม ก็ให้ระวังนะ เนื้อมันจะหนัก ก็คือสี น้ำตาลเนาะ แวบมาใต้ตานิดนึงด้วยนะคะ แต่งหน้าต้องอย่าลืมใต้ตา โอเค มันก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เราใช้นิ้วของเราเนี่ยแหละค่ะ นิ้วคือ blender นะคะ หรือว่าเป็นอะไรที่เราสามารถ blend สีได้ดีที่สุด ใช้นิ้วเลยค่ะ เริ่มจากหางตาเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ เราจะเห็นว่ามันจะเป็นแบบ ตรงนี้จะเป็นขอบๆเนาะ ก็เราก็ blend ได้อีก ใช้นิ้วถูอย่างเดียวเลย ดูสีเนี่ย อันนี้คือใช้ cotton bud กับนิ้วท้วน อันนี้คือใช้แปรงนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้เลย สวยเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยเห็นปะ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยๆเพิ่มอายไลเนอร์นะคะ แล้วก็ปัด มาสคาร่าเนาะ ที่จูนมาสอนในวันนี้นะคะ เพราะว่าหลายๆคนอะที่จูนเห็นอะกรีดอายไลเนอร์เป็นแต่แต่งเล่นสีไม่เป็นนะคะ หรือว่าเอาวันๆฉันปัดแต่มาสคาร่าแล้วก็สีก็คืออย่างนี้ <laughs> แล้วก็ปาดเลยนะคะ ก็เลยเอาเทคนิคมาแชร์นะคะ ว่าวิธีการแต่งเนี่ย ง่ายๆ คนที่แบบอยากจะออกงานอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ได้อยากจ้างช่างหรืออะไรเงี้ย ก็เทคนิคง่ายๆอย่างนี้เลย เทคนิคสรุปก็คือว่า ใช้สีนะคะ อ่อนมาที่อ่อนมาเข้มเนาะนะคะ แล้วถ้าเผื่อใครไม่ชัวร์ในการแต้มสีในการเกลี่ยสีนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วเนี่ยแหละคือใช้ cotton bud แล้วก็แต้ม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 เอานิ้วเขี่ยนะคะ หรือใครมีแปรงแบนๆมันก็ทำเหมือนกันค่ะ ก็คือแต้มนะคะ จากหัวตาไปที่ปลายตาไล่สีไป3สีก็ได้ทุกคน ถ้ามันมี palette แค่3สีที่มันสามารถใช้ได้ เพราะบางทีมันมีแค่4หลุมเนาะนะ หลายๆ palette เลยที่จูนเห็นมี4หลุมก็คือแบบพวก NYX พวกอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้เท่าที่มีนะคะ แล้วก็ กรีดอายไลเนอร์เพิ่มอะไรเพิ่ม ก็เดี๋ยวจูนจะไป finish look กับตรงนี้ก่อนแล้วมาให้ทุกคนเห็นว่ามันจะออกมาประมาณไหนนะคะ สักครู่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ finish look ในวันนี้ค่ะ ก็ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์นะคะสำหรับคนที่เพิ่งหัดแต่งหน้านะคะ แต่งหน้าไม่เป็นนะคะ แต่งตามไม่ได้พยายามแล้วนะคะ ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวจูนขอลาไปก่อนนะคะ ก็วันนี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการรับชมนะคะ มาจนถึงตอนนี้เลยนะคะ อย่าลืมไปฝึกแต่งหน้ากันนะคะ ทุกคนวันนี้ขอตัวลาแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะคะ บาย เห็นไหม ใช้แป้งอะใช้ cotton bud สวยเหมือนกันเลย บ๊ายบายค่ะ ออกงานได้แล้วนะเนี่ย เห็นปะเดินไปออกงานได้เลย มาสคาร่าปัดสองรอบนะ ตาเด้งๆ บ๊ายบาย